สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องครูกฎก็มีสาระความรู้ดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ วันนี้เป็นเรื่องให้ฝากความดีไว้กับมนุษย์ เป็นคำสอนของหลวงตาม้าแห่งวัดถ้ำเมืองนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ หลวงตาม้าท่านบอกว่าให้ฝากความดีไว้กับมนุษย์ สัตว์วิญญาณ เพราะในการเวียนว่ายตายเกิดต้องเจอกันอยู่ อย่าไปทำไม่ดีกับใคร อย่าไปว่าใคร ให้ว่าตัวเอง คำสอนหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ มาพิจารณาคำสอนของครูบาอาจารย์ เป็นสัจธรรมแท้จริงแน่นอน การเวียนว่ายตายเกิดมันยังไม่จบแค่นี้ เว้นแต่จะถึงนิพพาน แต่ในเมื่อยังเกิดเกิดตายตาย สร้างเหตุไว้เช่นไรก็ได้รับเช่นนั้น ชาตินี้ทำกรรมไว้แค่นี้ แล้วชาติที่ผ่านมาล่ะ กี่ภพกี่ชาติ จนรวมกระดูกกองเท่าภูเขา มันหลายภพหลายชาติจนนับไม่ไหว กรรมดำกรรมขาว สะสมปนเปกัน ดังนั้น สิ่งใดเกิดขึ้นถือว่าชดใช้ และทำวันใหม่ให้ดี พลาดไปแล้วก็เริ่มใหม่ได้ สร้างกำลังในการเวียนว่าย ให้ไปตามใจ ทำตัวเองให้แข็งแรง อย่ากลัวที่จะเจอทุกข์ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา ชาตินี้โชคดีที่ได้รู้จักการสวดมนต์ภาวนา ถ้าเคยทำให้ตนเองทุกข์ เราก็ตั้งหลักใหม่ แก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปลายทาง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปทุกแง่ และไม่มีใครแย่ไปเสียทุกอย่าง สำคัญที่การหันมาแก้ไขตัวเอง จุดใดที่ดีก็ทำเพิ่ม จุดใดที่เสียก็แก้ไข ที่สำคัญ พวกเราเป็นเพียงผู้นำคำของครูมาเผยแพร่ เป็นเพียงผู้กำลังฝึก คุณธรรมยังไม่สูงส่ง สังวรตนไว้แบบนี้ การโพสต์ธรรมะก็เป็นการแบ่งปันธรรมทาน และเป็นการสอนตนเองไปด้วย เหมือนเราเดินตามคนรวย รวยบุญ รวยคุณธรรม แต่ตัวของเราเองต่างกำลังเก็บหอมรอมริบยังไม่ใช่คนรวยเหมือนครูบาอาจารย์ท่าน เราไม่ใช่ครูแต่โพสต์คำสอนของครู นี่คือสิ่งที่คนเผยแผ่อย่างเราพึงสังวร และน้อมนำคำมาฝึกฝน เห็นใครทำดีก็โมทนา เห็นใครทำไม่ดีก็เวทนาและพิจารณา คนดีไม่ตีใคร ใครดีใครแย่ก็ปล่อยเขา ทำหน้าที่ของตนให้ดี ส่วนที่เหลือให้เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม กราบเท้าอาจารย์ทุกท่านที่เคารพอย่างสูง เนื่องจากมีหัวข้อสนทนาที่เข้าใจไม่ตรงกันระหว่างคำว่าบุญและกุศล เหมือนหรือต่างกันอย่างไร โดยมีข้อมูลดังข้างล่างจากภิกษุรูปหนึ่งได้กล่าวไว้ กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านอย่างสูง บุญและกุศลไม่ใช่สิ่งเดียวกัน พุทธศาสนิกชนควรแยกให้ได้ เพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริง เมื่อใดมีการพิจารณากันให้ละเอียดถี่ถ้วน เมื่อนั้นจะพบความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เรียกกันว่าบุญ กับสิ่งที่เรียกกันว่ากุศล บางไม่มากก็น้อย แล้วแต่ความสามารถในการพินิจพิจารณา แต่ว่าโดยเนื้อแท้แล้วบุญกับกุศล ควรจะเป็นคนละอย่าง หรือเรียกได้ว่าตรงกันข้าม ตามความหมายของรูปศัพท์แห่งคำสอนคำนี้ทีเดียว คำว่าบุญมีความหมายว่าทำให้ฟูหรือพองขึ้น บวมขึ้น นูนขึ้น ส่วนคำว่ากุศลนั้น แปลว่า แผ้วถางให้ราบเตียนไป โดยความหมายเช่นนี้เราย่อมเห็นได้ว่า เป็นของคนละอย่าง หรือเดินคนละทาง บุญเป็นสิ่งที่ทำให้ฟูใจพอใจชอบใจ เช่น ทำบุญให้ทาน หรือรักษาศีลก็ตาม แล้วก็ฟูใจอิ่มเอิบ หรือแม้ที่สุดแต่รู้สึกว่าตัวได้ทำสิ่งที่ทำยาก ในกรณีที่ทำบุญเอาหน้าเอาเกียรติอย่างนี้ ก็ได้ชื่อว่าได้บุญเหมือนกัน แม้จะเป็นบุญชนิดที่ไม่สู้จะแท้ หรือแม้ในกรณีที่ทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพื่อเอาบุญกันจริงๆ ก็ยังอดฟูใจไม่ได้ว่า ตนจะได้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ มีความปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้ ในภพนั้นภพนี้ อันเป็นภวตัณหานำไปสู่การเกิดในภพใหม่ เพื่อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามแต่ตนจะปรารถนา ไม่ออกไปจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร แม้จะไปเกิดในโลกที่จุติก็ตาม ฉะนั้น ความหมายของคำว่าบุญ จึงหมายถึงสิ่งที่ทำให้ฟูใจและเวียนไปในความเพื่อเกิดอีกไม่มีวันที่สิ้นสุดลงได้ ส่วนกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ทำหน้าที่แผ้วถางสิ่งกีดขวางผูกรัดหรือรกรุงรัง ไม่ข้องแวะกับความฟูใจหรือพอใจ เช่นนั้น แต่มีความมุ่งหมายจะกำจัดเสีย ซึ่งสิ่งต่างๆอันเป็นเหตุให้ผัวพันอยู่ในกิเลสตัณหา อันเป็นเครื่องนำให้เกิดแล้วเกิดอีก และมีจุดมุ่งหมายกวาดล้างสิ่งเหล่านั้นออกไปจากตัว กุศลเป็นสภาพธรรมที่ดีงาม เป็นสภาพธรรม ที่ซึ่งตัดอกุศลธรรม กุศลเป็นนามธรรมหมายถึง สภาพจิตใจที่ดีงาม ซึ่งจิตใจที่ดีงามนี้ทำให้เกิดผลที่เป็นสุข จิตใจที่ดีงาม ย่อมเป็นเหตุทำให้ได้รับผลที่ดีงามด้วย ฉะนั้นถ้าใครมีจิตที่ดีงาม โดยที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ขณะนั้นเป็นกุศล รวมความว่าขณะใดที่จิตประกอบด้วย เจตสิกขาที่ดีงาม เช่นศรัทธาสติปัญญาเป็นต้น และไม่ประกอบด้วยเจตสิกขาที่ไม่ดีคือ ไม่มีกิเลสคือไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะ ส่วนคำว่าบุญหมายถึง สภาพธรรมชำระขัดเกลาสันดานหรือเป็นสภาพธรรมที่ชำระจิตให้สะอาด เพราะโดยปกติแล้วจิตสกปรกด้วยอำนาจของอกุศลธรรม จากที่เป็นอกุศลก็ค่อยๆเป็นกุศลขึ้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็ไม่พ้นไปจากขณะที่จิตเป็นกุศล เป็นไปในทาน เป็นไปในศีล เป็นไปในการอบรม เจริญความสงบของจิต และเป็นไปในการอบรมเจริญปัญญา หากพิจารณาอรรถธรรมคำว่าบุญ ที่ว่าสภาพธรรมที่ชำระขัดเกลาสันดาน หรือขัดเกลาจิตใจให้สะอาดจากกิเลส แล้วทำอะไรที่ทำให้จิตปราศจากกิเลสชำระสันดานชำระจิตได้ หากไม่ใช่สภาพธรรมที่เป็นฝ่ายดี คือต้องเป็นสภาพธรรมที่ปราศจากกิเลส ไม่มีโลภะโทสะโมหะ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมนั้นก็ต้องเป็นกุศลจิตกุศลธรรมเช่นกัน เพราะฉะนั้นคำว่าบุญและกุศลแตกต่างกันเพียงพยัญชนะ แต่อรรถธรรมความหมายก็สามารถอธิบายและมีความหมายเหมือนกันได้ เพียงแต่ว่าที่ใช้ชื่อต่างกันก็เพราะแสดงถึงนัยยะ ของเทศนาของพระพุทธเจ้า ที่แสดงลักษณะของสภาพธรรมที่ดีงาม ว่าทำหน้าที่ได้หลายอย่าง เช่นกุศล คือธรรมที่ไม่มีโรค ไม่มีโทษ ขัดเกลากิเลส บุญ ก็เป็นหน้าที่ที่ชำระสันดาน คือชำระจิตให้ปราศจากกิเลส เพราะฉะนั้นทั้งบุญและกุศล ต่างก็เป็นธรรมฝ่ายดีทั้งสองประการ ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ครูกฎได้นำมาฝากท่านผู้ฟังนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย หากครูกฎผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ